สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูหางตัดหญ้านาซ่านะครับผมตัวนี้เป็น หางตัดหญ้าตัวใหม่ของนาซ่านะครับ มีเมตรยี่สิบแล้วก็เมตรสี่สิบนะครับผม เมตรยี่สิบอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับเมตรเก้าเอ้ยเมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันบาทครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ เป็นของแบรนด์นาซ่านะครับ ตัวนี้สามารถปรับเลื่อน ตัวรางได้นะครับ ว่าจะเอาสูงหรือต่ำนะครับผม นี่จะเป็นตัวใส่สลักนะครับ สวยงามนะครับผม แข็งแรงครับ แบรนด์นาซ่าอย่างดีครับ หัวเกียร์ใหญ่มากครับ มาดูสีแดงกันนะครับผมตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ครับสินค้าก็รับประกันคุณภาพหนึ่งปีนะครับผมรับประกันการใช้งานหนึ่งปีครับ สำหรับแบรนด์นาซ่าตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ครับสำหรับเมตรยี่สิบก็ใส่ได้สำหรับ รถยี่สิบแปดแรงถึงสามสิบหกแรงนะครับเมตรยี่สิบ ส่วนเมตรสี่สิบก็ตั้งแต่ สี่สิบแรงถึงห้าสิบเอ็ดแรงนะครับผม ก็ใส่ได้เลยครับ สินค้าสวยงามทนทานครับแบรนด์นาซ่า ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ศูนย์หกสามเจ็ดสี่ศูนย์หกเจ็ดแปดสามนะครับ ศูนย์หกสามเจ็ดสี่ศูนย์หกเจ็ดแปดสามครับผมร้านพิมพ์ศาแทรกเตอร์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับขอบคุณครับ